และในเช้าวันถัดมาทางโอคารุนก็เลยมาขอร้องคุณยายเซโกะแล้วนะว่าให้ฮานะเนี่ยอยู่ที่บ้านกับคุณยายคุณยายเนี่ยก็ไล่ให้โอคารุนเนี่ยเอากลับไปที่บ้านแกเลยนะโมโมจังก็บอกกันนะไม่เห็นเป็นไรเลยบ้านเราก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วยายเทอร์โบเนี่ยก็ถึงกับโวยวายแล้วนะข้าไม่ใช่แมวเฟ้ยอย่าเอาข้าไปเหมารวมกับพวกแมวกระจอกพวกนั้นสิฟ้าและคุณยายเซโกะก็ถามกับพวกเด็กๆแล้วนะว่าแล้วไอ้หุ่นผู้ชายน่ะเอาไปไว้ไหนโมโมจังก็บอกว่าเอาไปคืนไว้ที่ห้องวิทยาศาสตร์แล้วไอ้เจ้าทาโร่เนี่ยตอนนี้มันก็อยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะมันก็ฝากมาบอกว่าถ้าฮานะจังปลอดภัยก็ไม่เป็นไรแต่ก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนนิดหน่อยพอตกกลางคืนแล้วก็จะขอออกจากโรงเรียนแล้วก็มาเจอกับฮานะที่นี่ทั้ง3คนเนี่ยก็โค้งคำนับขอร้องคุณยายเลยว่าให้ฮานะเนี่ยอยู่บ้านด้วยคุณยายเซโกะเนี่ยก็ใจอ่อนเหมือนเดิมแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วนะแล้วก็ได้ถามกับพวกเด็กๆด้วยแล้วนะว่าแล้วไอ้ไข่ทองคำล่ะโมโมจังก็บอกกันนะว่าจริงๆแล้วไอ้ลูกบอลสีทองนั่นก็เป็นแค่ลูกบอลที่เอาไว้ประดับกับต้นคริสต์มาสเท่านั้นแหละว่าแต่ว่าใครมันช่างจังไรจังไรจริงๆนะเอาไปติดไว้ตรงไหนไม่ติดเอาไปติดไว้ตรงไข่อีกทางด้านจีจีกับคุณยายเนี่ยก็กำลังใส่นัวกันอยู่แล้วนะจีจีหลังจากที่คุณยายเทอร์โบซ้อมมาเนี่ยก็มาชมกับโมโมแล้วนะว่าโมโมเนี่ยมีพลังที่สุดยอดมากเลยสมแล้วล่ะที่คุณยายเนี่ยมอบหมายให้เธอให้ไปจัดการผีบ้านฉันส่วนโอโครุนเนี่ยก็เท่เหมือนกันนะตอนแปลงร่างนี่โคตรเท่เลยและพอโมโมจังเนี่ยจะวางโต๊ะกับข้าวจีจีมันก็เล่นมุกแบบฮาๆให้โมโมขำแล้วนะทำเอาโอโครุนเนี่ยจ้องไม่พักเลยแล้วก็ได้มีไรฝุ่นเนี่ยเกาะอยู่บนหัวโมโมจังทางไอ้เจ้าจีจีเนี่ยก็เลยไปหยิบออกให้ระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังสวีทวีดวิวกันเนี่ยไอ้คนที่ลำบากใจที่สุดเนี่ยก็เป็นเจ้าโอคารุนแล้วนะและเจ้าโอคารุนเนี่ยมันก็ได้คิดถึงเรื่องที่เจ้าทาโร่เนี่ยบอกกับฮานะนะว่าเธอน่ะคือคนที่ฉันรักบนหัวใจเลยนะถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันไม่ทำอะไรสักอย่างฉันต้องเสียใจไปชั่วชีวิตแน่และไอ้เจ้าโอคารุนมันก็ได้มาหยิบฝุ่นออกให้น้องโมโมจังแล้วนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีฝุ่นจริงหรือเปล่าโมโมจังเนี่ยก็ขอบคุณแล้วนะแล้วก็ได้สงสัยว่าเจ้าโอคารุนเป็นอะไรวะเนี่ยโอคารุนก็บอกกันนะว่าผมน่ะตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมถอยตั้งใจหนักแน่นว่าจะสู้ตายเจ้าโอคารุนเนี่ยก็จับโต๊ะมาวางแล้วมันก็ร้องเพลงเฉยเลยแต่ที่พีคกว่าเจ้าโอคารุนร้องเพลงเนี่ยก็คือจีจีมันมาร่วมวงด้วยเฟยจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เต้นรอบโมโมจังแล้วนะคุณยายเนี่ยก็ถึงก็บอกเลยรำคาญเว้ยไอ้เจ้าพวกบ้าและอีกอย่างนะโมโมสุดสัปดาห์นี้เจ้าต้องไปค้างที่บ้านจีจีด้วยโอคารุนก็ตกใจแล้วนะว่าโมโมจังเนี่ยต้องไปค้างบ้านจีจีงั้นหรอซึ่งโมโมจังเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกโอคารุนแล้วนะและน้องโมโมจังเนี่ยก็ได้บอกกับโอคารุนไปว่าบ้านของจีจีน่ะมันต้องคำสาปมันก็เลยเป็นเหตุผลที่จีจีมาบ้านของฉันยังไงล่ะแต่โอคารุนเนี่ยมันก็รีบถามเลยถ้าเป็นอย่างนั้นคุณโมโมจังกับคุณจีจีจะไปที่นั่นสองคนงั้นหรอแต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะเพราะโมโมจังก็จะชวนโอคารุนไปด้วยเพราะว่าถ้าเขาไปคนเดียวเนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้โอคารุนก็บอกกันนะถ้างั้นเราก็มาจัดการให้มันเสร็จๆไปเถอะครับทำให้มันจบเรื่องจบราวแล้วก็ส่งจีจีกลับบ้านไปเถอะซึ่งก็ห่วงโมโมจังเอามากๆกันนะตัดภาพมาทางด้านเจ้าทาโร่ตอนนี้มันก็ถึงเวลากลางคืนแล้วล่ะนะเจ้าทาโร่เนี่ยก็จะไปหาน้องฮานะแล้วมันก็ได้วิ่งมาเจอกับนักเรียนเพื่อท้าพิสูจน์ผีกันแล้วนะทำเอานักเรียนเนี่ยกรี๊ดกร๊าดกันเลยแล้วนะและเจ้าทาโร่มันก็ได้ขึ้นรถไฟ พอลงรถไฟมาแล้วมันก็วิ่งต่อแล้วนะแต่มันก็วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือทำให้มันเนี่ยโดนรถชนไปเรียบร้อยทางด้านฮานะก็ได้มีน้องโมโมจังนี่แหละนะมันรอเจ้าทาโร่เป็นเพื่อนแต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้มันก็เช้าแล้วล่ะนะเจ้าทาโร่เนี่ยก็ยังไร้วี่แววอยู่แต่ถ้าว่าเจ้าทาโร่เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนัดแต่อย่างใดแล้วนะมันก็มาในสภาพที่แบบว่าเละตุ้มเป๊ะมากเลยล่ะนะฉากนี้เนี่ยอย่าให้เจ้าโอคารุนเห็นนะบอกเลยอิจฉาตายแน่และฉากมันก็ตัดไปทางด้านจีจีซึ่งดูเหมือนว่าจีจีเนี่ยจะนอนไม่หลับทั้งคืนซึ่งสิ่งที่ทำให้จีจีนอนไม่หลับเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ใครอื่นแล้วนะนอกจากเจ้าในตาปีศาจตัวนั้นและในวันที่พวกเขานั้นต้องไปบ้านของจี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 แล้วก็โมโมเนี่ยก็คุยกันสนุกสนานแล้วนะส่วนทางโอคารุนก็ได้แต่ทำหน้าหงอยๆแล้วนะโมโมจังก็ถามเลยนะว่าโอคารุนเป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าโอคารุนเนี่ยมันก็คิดถึงแต่เรื่องลูกปองแปงแล้วนะจีจีก็ถามกับโอคารุนว่าฉันเนี่ยรู้สึกติดใจมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมุกใต้สะดือเนี่ยมันฮิตกันตอนไหนหรอโมโมจังก็อธิบายแล้วนะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกมันเป็นเรื่องหลายอย่างนะที่จะต้องอธิบายให้เข้าใจระหว่างที่จีจีกับน้องโมโมเนี่ยคุยกันแบบสนุกสนานเจ้าโอคารุนเนี่ยมันก็บอกนะว่าผมจะเล่าเรื่องชิกิโนโกะให้ฟังโมโมจังก็อยากฟังเอามากๆนะจากนั้นโอคารุนเนี่ยก็ฝอยยาวเลยแล้วนะและพอเวลาผ่านไปสักพักตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็มาถึงจังหวัดที่จีจีอยู่แล้วนะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟและก็เป็นถิ่นบ่อน้ำพุร้อนอีกด้วยพอทั้ง3คนเดินไปเรื่อยๆก็มีพวกป้าๆเนี่ยมองมาแล้วนะซึ่งหน้าพวกป้าๆเนี่ยก็หน้าโคตรหลอนเลยและพอมาถึงบ้านของจีจีแล้วเนี่ยทั้งโอคารุนและก็โมโมเนี่ยก็นอนหอบแดกอยู่แล้วนะเพราะว่าทางขึ้นบ้านของจีจีเนี่ยโอ้จะสูงเลยพอมาถึงแล้วจีจีก็ถามกับโมโมจังเลยว่าพอจะเห็นออร่าอะไรของไอ้เจ้าผีนั่นหรือเปล่าโมโมจังก็มองไม่เห็นเลยแต่อีกอย่างบ้านนายเนี่ยปกติมากด้วยแต่ทางด้านในป่าเนี่ยมันก็มีไฟอะไรไม่รู้แล้วนะแต่ก็มีโอคารุนแล้วนะที่เห็นคนเดียวแต่ทางโมโมจังก็ได้เรียกโอคารุนไปแล้วนะโอคารุนก็เลยไม่ได้สนใจอะไรทางด้านในป่าก็มีพวกลุงลุงป้าที่หน้าโคตรหลอนนี่แล้วนะพอเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไปดูนะว่ามีตรงไหนแปลกๆบ้างแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยแล้วโมโมก็พูดขึ้นมาแล้วนะว่าถ้าเป็นผีแล้วก็มันอาจจะซ่อนตัวอยู่เหมือนยายแก่เทอร์โบนั่นแหละนะเพราะว่าถ้าทางวิญญาณมันอ่อนลงแล้วเนี่ยมันก็จะตรวจเจอได้ยากสรุปง่ายๆก็คืองานนี้เนี่ยน่าจะหมูตูจากนั้นจีจีเนี่ยก็จะไปเอาน้ำผลไม้มาให้น้องโมโมแล้วนะและโมโมจังก็ได้ชวนโอคารุนเนี่ยมานั่งข้างๆแล้วนะพอโอคารุนมานั่งข้างๆน้องโมโมจังแล้วโมโมจังก็บอกกันนะถ้าอย่างนั้นฉันขอไปพักเที่ยวบ่อน้ำร้อนดีกว่างั้นก็เชิญตีซีกับจีจีไปตามสบายแล้วนะฉันไปแล้วโอคารุนก็รีบถามเลยแล้วนะถ้าเกิดผีมันโผล่ขึ้นมาผมจะทำยังไงล่ะโมโมจังก็บอกนะว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะกลับมาให้ทันตอนเย็นไปก่อนนะคะเย่ แต่จีจีเนี่ยที่จะเอาน้ำส้มมาให้น้องโมโมก็ไม่เจอน้องโมโมแล้วนะก็เลยชวนโอคารุนเนี่ยเตะบอลซะเลยแต่พอมาเตะบอลแล้วเนี่ยโอคารุนก็เหมือนว่าจะเตะบอลไม่เป็นแล้วนะเพราะพี่แกเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดไอ้พวกกีฬาเนี่ยแกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ทางด้านจีจีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเด่นเรื่องกีฬามากๆพี่แกเนี่ยน่าจะเป็นนักฟุตบอลเลยแล้วนะทางด้านน้องโมโมจังตอนนี้ก็ได้มาแช่บ่อน้ำร้อนแบบสบายใจเฉิมเลยทางด้านจีจีแล้วก็โอคารุนเนี่ยก็มาคุยสารทุกข์สุขดิบกันแล้วนะโอคารุนก็ได้บอกว่าโมโมจังน่ะเป็นเพื่อนคนแรกของเขาส่วนจีจีก็บอกกันนะไม่ว่าโมโมจังจะหน้าตาแบบไหนเป็นยังไงฉันน่ะก็ชอบเธอทั้งหมดโอคารุนก็บอกกันนะผมก็ชอบเหมือนกันครับจีจีก็บอกกันนะไหนบอกว่านายเคารพไง นายเนี่ยมันขี้โกงกันไปหรือเปล่าและจิจิเนี่ยก็ได้ขิงแล้วนะว่าฉันน่ะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของโมโมจังแล้วมันก็คิดว่ามันชนะแล้วนะซึ่งโอคารุนเนี่ยก็ได้คิดถึงภาพตอนที่ตัวเองเนี่ยเผลอไปจุ๊บกันกับน้องโมโมจังแล้วนะแล้วมันก็บอกว่ามันเนี่ยชนะแล้วจิจิก็งงนะว่านี่นายเป็นอะไรเนี่ยทางด้านน้องโมโมจังตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องเนี่ยจะเริ่มตาลายแล้วนะก็เลยจะขึ้นจากบ่อแต่ทางน้องโมโมจังที่กำลังจะขึ้นจากบ่อเนี่ยก็ได้มีพวกตะลุงหน้าหลอนนี่แล้วนะเข้ามาซึ่งดูเหมือนว่าไอ้บ่อนี่เนี่ยจะเป็นบ่อรวมนะตัดภาพมาทางด้านจิจิแล้วก็โอคารุนตอนนี้เนี่ยก็กำลังฟัดกันนัวเลยแล้วนะจากนั้นโอคารุนเนี่ยก็ได้บอกให้จิจิเนี่ยหยุดก่อนแล้วนะแล้วไปดูตรงนั้นก่อนรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันจะแปลกๆนะครับตรงข้างๆประตูทางเข้าเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีส่วนที่ต่อเติมขึ้นมาแล้วนะแต่ถ้าว่าพอเข้าไปในบ้านแล้วมันก็ไม่มีประตูอะไรเลยจีจีเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวเลยแล้วนะว่ามันมีอยู่ตรงนี้ไม่มีห้องอะไรเลยเนี่ยมันก็แปลกๆกันนะทั้งที่ข้างนอกเนี่ยมันยื่นออกมาพอจีจีเคาะเข้าไปมันก็ได้มีเสียงก้องแล้วนะเพราะว่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นโพรงทางด้านโมโมจังตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่แล้วนะมันจะทำยังไงดีกะว่าจะออกไปได้แท้แต่เจ้าพวกนี้มาขวางเอาไว้ซะได้ทางด้านจีจีแล้วก็โอคารุนตอนนี้เนี่ยก็กะว่าจะพังเข้าไปแล้วนะและฉากมันก็ตัดมาทางด้านน้องโมโมจังตอนนี้ไอ้เจ้าตะลุงหลอนเนี่ยก็ถามกับโมโมจังแล้วนะมันรู้จักไอ้เคหรือเปล่าจ้าน้องสาวโมโมจังก็ถามมานะว่าไอ้เคเนี่ยตัวมันเหมือนกิ้งก่าหรือเปล่าคะไอ้พวกตะลุงหน้าหลอนก็บอกว่าไม่ใช่นะจ้าน้องสาวมันคือพวกที่ผุดๆโผล่ๆตรงที่บ่อน้ำร้อนแล้วก็คอยดูร่างเปลือยของสาวๆแล้วนะจ๊ะซึ่งไอ้เคที่ว่าเนี่ยมันก็คือไอ้พวกหื่นกามนั่นแหละทางด้านจิจิแล้วก็โอคารุนตอนนี้ก็กำลังทุบกำแพงแล้วนะพอทุบเข้าไปแล้วมันก็เป็นโพรงจริงๆซึ่งข้างในเนี่ยก็มียันแปะเต็มไปหมดเลยทางด้านน้องโมโมจังเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะใช้พลังจิตจัดการไอ้เจ้าพวกตะลุงหื่นนี่แหละนะแต่ก็ได้มีตะลุงคนหนึ่งโผล่มาจากใต้น้ำจับมือเธอไว้แล้วกดเธอจมน้ำไปแล้วนะทางด้านจิจิกับโอคารุนพวกเขาก็ได้ตกใจในสิ่งที่พวกเขาเห็นแล้วนะครับและก็ได้ตัดจบแบบละครไทยไปเลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Dandadan ในซีซั่นที่1ส่วนซีซั่นที่2เนี่ยทุกคนไม่ต้องห่วงแล้วนะครับเพราะว่าทางค่ายได้ประกาศซีซั่นที่2ต่อแล้วซึ่งก็จะมาในเดือนกรกฎาคมปีหน้าแล้วนะครับถ้าใครชอบสไตล์การสปอยของผมเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีของผมแล้วนะครับดังนั้นผมจึงขออวยพรให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้มีความสุขกับปีใหม่นี้สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่าแล้วนะครับส่วนปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีปีใหม่ครับ